สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันเช้าวันใหม่ ในช่องลูกปอยชาแนลนะคะ หญ้าเนเปียร์ป้าต้อยค่ะ นี่ งามมาก แตกขึ้นมาเยอะแล้ว นี่เป็นแถวนี้นะคะหญ้าเนเปียร์ค่ะ ต้องคอยรดน้ำไว้หน่อยนะ ตอนนี้ก็ โตขึ้นมาเยอะ กล้วยน้ำว้า ป้าต้อยรดน้ำผักริมคันนาค่ะ วันนี้ลมพัดเย็นมาก วันนี้ไม่มีหมอก ลมพัดเย็นกลับมาอีกครั้ง ต้นไม้รดน้ำทุกวันนะคะ แตกยอดอ่อน โต เราต้องเดินอ้อมตะข่ายค่ะ เดี๋ยวปลูกอัญชัน แตกใหม่สวยมาก ตอนนี้มีเวลารดน้ำให้ทุกวันนะคะ ที่นานี้ก็ไถ แล้วหนึ่งรอบนะคะป้าต้อยบอกว่าเดี๋ยวจะไถอีกรอบหนึ่งเพราะว่าหญ้าเริ่มตั้งต้นแล้ว ไถอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะ ปลูกข้าว ข้าวเราก็เพาะไว้แล้วค่ะนะคะในถาด ข้าวโพดป้าต้อย เริ่มโตแล้วค่ะ ใช้เวลาหลายอาทิตย์หน่อย ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ